สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทยี่สิบหกข้อหนึ่งข้อที่ห้านะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่ากำหนดเวลาตามน้ำพระทัย นะครับพระคัมภีร์ตรงนี้ได้บอกว่าเมื่อจบคำอุปมาทั้งปวงนี้แล้วพระเยซูตรัสกับเหล่าสาวกของพระองค์ว่าพวกท่านก็รู้ว่าอีกสองวันจะถึงเทศกาลปัสกาและบุตรมนุษย์จะถูกมอบไว้ให้เขาตรึงไว้ที่กางเขนครั้นนั้นพวกหัวหน้าปุโรหิตและเหล่าผู้อาวุโสในหมู่ประชาชนมาประชุมกันที่คฤหาสน์ของมหาปุโรหิตชื่อคายาฟาสและพวกเขาคบคิดกันหาอุบายที่จะจับพระองค์มาฆ่าเสียเขาพูดกันว่าแต่อย่าลงมือในช่วงเทศกาลเลยมิฉะนั้นการจลาจลจะเกิดขึ้นในหมู่ประชาชน พระคัมภีร์ตอนนี้พระคัมภีร์บันทึกบอกว่าหลังจากพระองค์กล่าวคำอุปมาเสร็จ ก็คือเรื่องของการเสด็จกลับมาครั้งที่สองพระองค์ทรงยกตัวอย่างมากมายทั้งแพะทั้งแกะนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็พูดถึงหญิงพรหมจารีนะครับมีตัวอย่างเยอะแยะที่พระองค์ยกขึ้นมาเมื่อพระองค์กล่าวท่อนความนั้นเสร็จเรียบร้อยพระเยซูก็ได้กล่าวเกี่ยวกับเรื่องของกำหนดเวลาว่าพระองค์จะต้องโดนจับไปตรึงบนไม้กางเขนสิ่งแรกที่เราเห็นจากพระคัมภีร์ตรงนี้ก็คือว่า กำหนดเวลาตามน้ำพระทัยพระบิดาเป็นคนกำหนดครับไม่ใช่เราเป็นคนกำหนด พระเยซูคริสต์เจ้าทรงตรัสบอกว่าอีกสองวัน เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นพระเยซูคริสต์เจ้าทรงรู้พระทัยพระบิดาเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าใช่ไหมครับพระองค์รู้จักพระทัยพระบิดารู้ว่าถูกกำหนดแบบนี้ พระองค์บอกว่าอีกสองวันวันปัสกาพระองค์จะถูกตรึงบนกางเขนพระองค์ย้ำเลยนะครับบุตรมนุษย์จะต้องถูกมอบให้เขาตรึงตายที่ไม้กางเขน ในอีกสองวันต่อมานั่นคือสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงทราบวันปัสกาคืออะไร วันปัสกาคือวันที่ยิวระลึกถึงการช่วยกู้ออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ส่วนพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์เราเรียกว่าศุกร์ประเสริฐใช่ไหมครับอีกสองวันต่อมาดังนั้นเองหมายความว่าวันนี้น่าจะเป็นวันพุธพฤหัสศุกร์น่าจะเป็นวันพุธนะครับจากตอนนี้พระเยซูคริสต์เจ้ากำลังทรงตรัสว่าอีกสองวันพระองค์จะถูกตรึง ขอบคุณพระเจ้าครับพระบิดากำหนดเราเองนั้นรู้ว่าชีวิตของเราพระเจ้ากำหนดเช่นเดียวกันพระองค์กำหนดกำหนดกำหนด เมื่อพระองค์กำหนดก็ต้องอธิษฐานอย่างที่พระองค์ทรงประสงค์ก็คือให้เป็นไปตามพระทัยพระบิดาอันที่สองครับนอกจากเวลาพระบิดาเป็นผู้กำหนดอันที่สองพันธกิจก็อยู่ในเวลาของพระองค์ เพราะตอนแรกพระเจ้ากำหนดแบบนี้แต่พวกมหาปุโรหิตบอกว่าอย่าเพิ่งมาประหารพระองค์ตอนนี้เลยเดี๋ยวจะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นเพราะว่าคนจำนวนมากมาย ชมชอบพระองค์ว่าเป็นผู้เผยพระชนะ พวกเขาวางแผนจะทำหลังนั้นแต่พระเจ้ากำหนดให้เป็นช่วงนั้น และพระองค์ก็ทรงทำกิจการของพระองค์ขึ้นมาโดยให้พวกเขาอดใจไม่ได้จะต้องตรึงพระองค์เร็วๆนะครับและสุดท้ายเขาก็จับพระองค์และตรึงกางเขนจริงๆแล้วขอบคุณพระเจ้าครับ มนุษย์พยายามจะทำให้แผนการพระเจ้าหายไป หรือชะลอไว้แต่พระเจ้า พระองค์มีแผนการพระองค์อย่างชัดเจนดังนั้นเองเนี่ยนะครับเราเองจะต้องอธิษฐานกับพระเจ้า ให้เราอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าอยู่ในเวลาของพระเจ้าและเวลาที่พระเจ้ากำหนดงานอะไรขึ้นมาอย่าน้อยอกน้อยใจว่าตอนนี้ทำไมทำไม่ได้ พยายามเต็มที่ทำไมยังไม่ได้ ถ้าเราทำเต็มที่แล้วยังไม่ได้ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรครับเพราะพระเจ้าทรงกำหนดเวลาของพระองค์ไว้พระองค์มีแผนการที่ยอดเยี่ยมเสมอพันธกิจก็อยู่ในเวลาของพระองค์พระองค์กำหนดเวลาทุกอย่างดังนั้นเองวันนี้ ถ้าจะมีความทุกข์เกิดขึ้นกับเรา ก็เช่นเดียวกันพระเจ้ากำหนด และเมื่อพระองค์กำหนดให้ความทุกข์นั้นเกิดขึ้นมันจะกลายเป็นพรอย่างแน่นอนดังนั้นเองขอให้ชีวิตของเราอยู่ในการกำหนดของพระเจ้าพระเจ้าพรครับ